โอเค น่าจะโหลดเสร็จแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยยินดีต้อนรับสู่รายการ The Lumi Channel ผม ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า The Mimic นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นต้อนรับวันเกิดผมแล้วกันนะครับผม map นี้ <laughs> โอเค ก็ก่อนหน้านี้นะผมก็เห็นคนขอเกมนี้มานะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็วันเกิดผมแล้วนะ อยากแบบให้คนดูมีความสุขสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผม <laughs> จากเกมนี้นะอ่ะก่อนจะไปเริ่มคลิปนะผมขอขอบคุณ fan art สวยๆงามๆนะครับผมเมื่อวานนี้มีคนส่ง fan art มาถึง 2 คนเลยนะผมก็ยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมที่ donate มานะผมคุณพัทรากรนะครับผมเขาพิมพ์ข้อความมาด้วย donate สุดโหด <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ donate นะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับว่า The Mimic เนี่ยจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับผมปาไปรับชมกันเลยนะเพิ่มเสียงซะหน่อยครับผมเดี๋ยว อ๋ออะไรอะคำเตือนเกมนี้มีคอนเทนต์ jump scare แล้วก็ไฟกระพริบนะ เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ <laughs> โอ้ เอางี้เลยนะ ผมบอกเลย ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเค น่าจะต้องเข้าทางนี้ละมั้ง อะไรอ่ะ โรงพยาบาลเหรอ เหมือนโรงพยาบาลเลยอ่ะ โอ้ กดวิ่งได้ด้วยนะ หนานี่อ้าวไม่เห็นเข้าได้เลย เอาว่ะเฮ้ยเกมดีนะเนี่ย เกมดีเห็นขานะผม เอ๊ะเนี่ยเกมดีครับผม เห็นขาตัวเอง วันนี้ก็ฝนตกนะครับผม เราก็น่าจะต้องเข้าไปหลบฝนแหละคิดว่าปุ่ม G นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ inventory นะ ฟอนต์มันแดงแป๊ดจนผมแทบมอง อ้าวอะไรอ่ะ ประตูล็อกจากข้างหลัง โอเค get เลย เข้าใจได้ ประตูเนี้ย เออเนี่ย ประตูนี้ อ้าวไปไม่ได้ ทางตัน โอ้โห ประตูนี้อะเดชัวร์นี่ไงเจอแล้ว ว้าย สวัสดีครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยถูกกับเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ไม่ได้ไปเข้าไม่ได้ โอ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรให้สำรวจปะน่าจะต้องมีแหละนะครับผม ไม่มี โอเค ไม่มีนะ อย่าสำรวจเยอะเลยดีกว่าครับ เกมผีนะ เออสำรวจอะไรเยอะ อุ้ย ตกใจ นึกว่าอะไร <laughs> ตกใจ เออ แค่นี้ก็ตกใจแล้วนะ อุ้ย เอ้า อ๋อ ไม่ใช่โรงพยาบาลนี่ มันเป็นเหมือนโรงเรียนปะอันนี้ยิม ยิมแน่นอนชัวร์พันล้านเปอร์เซ็นต์ อู้หรือเสียงเดินเกินไปปะ โอ้โห อะไรวะ เอ้า ล็อกครับ ล็อกนะเนี่ย อ้าวเราไปทางไหนอะอีกประตูหนึ่งปะนั่นน่ะ ประตูนั้นน่ะ มีความเป็นไปได้สูงที่ว่าอาจจะใช่ เหรอ ใช่เหรอ เอ๊หรือประตูนี้ลองดู ไม่ได้สักประตูเลย เอ้า อ๋อ ประตูนี้ปะประตูนี้เนี่ยแหละ ใช่ด้วย โอ้พระเจ้า ข้างนอกอ่ะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับสระว่ายน้ำนะ โอเค มา โอเค เข้าไม่ได้ครับ ใจผมไม่ดีเลยว่ะ เล่นเกมแนวนี้นะ ใจผมแบบสั่นยิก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 อะผมบอกเลย มันตื่นเต้ว อุ้ย <laughs> จบดันผมว่าข้างในเนี้ยต้องมีอะไรแล้วแหละ
Job done.
มันเด่นมาสักขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไร นะผมบอกเลยเซนส์ผมมันบอกมาอย่างนั้น อุ้ยมีจริงด้วย Found the key เฮ้ยมาเว้ยได้กุญแจแล้วเว้ยกุญแจยิมนี่ขนาดผมเปิดเสียงแค่เท่าไหร่เองกี่ขีดอะ3 ขีดเองนะเนี่ยเปิดเสียงเต็มขีดผมไม่ใจวายไปเลยวะเอาว่าเปิดแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเวลาแบบท่านผู้ชมแบบไม่ได้ยินเสียงผมไง นะ ก็ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนผมด้วยนะผมดูจอเต็มกันด้วยนะครับผมอย่าเปิดอย่าหลีจอนะอย่าหลีจอนะบอกไว้ก่อนไหนดูซิมีอะไร เฮ้ยผีเอเชียเหรอ แย่ละเจอผีเอเชีย <laughs> แย่แล้ว <laughs> ชิบหายแล้วผมไม่ค่อยถูกกับผีเอเชียสักเท่าไหร่นะมันร้อนนะเธอชอบ The Mimic เอาเป็นว่าผมไม่อ่านแล้วกันนะผมภาษาอังกฤษผมไม่แข็งแรงนะผม อุ้ยตกใจไปหมดเลยตอนนี้กระเป๋านักเรียนก็ตกใจผมว่ามันต้องมีตู้เซฟสักอันน่ะที่มันหลบได้หรือเปล่าเฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้วแม่งเริ่มเล่นกูแล้ว เฮ้ยกุญแจ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อหายไปโอเค <laughs> แล้วไป แล้วไป <laughs> หลอนเลยเอาจริงแค่เสียงซ่าเมื่อกี้ก็ทำผมดุ้งเลยเว้ย
หรือเปล่าเฮ้ย
ผมไม่ชอบเลยอะอยู่ๆก็มีเสียงอะไรแบบชึกเข้ามาในหูแบบเร็วมากๆอะ <sighs> ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาขวัญเอ้ยเดี๋ยววะอ๋อทางนี้ทางนี้ก็ใครที่พอแปลได้ก็ฝากด้วยนะผมภาษาอังกฤษผมไม่แข็งแรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านย้อนหลังนะครับผม <laughs> ผมไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอ้าว โอ้ มีส โอ้โหทางไม่น่าเล่นเลยอ่ะน่ากลัวจัง <laughs> ไปรีบไปดีกว่ารีบวิ่งเลยอุ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะแสงแดงๆเฮ้ยอย่านะ มีอะไรไล่หลังปะเนี่ยเอาไม่มีนะ โอ้โหไอที่เจอเลยนี่หว่า เจ๊ เอาแล้วฮะเขาเผยตัวตนแล้วฮะว่าเราจะเจอตัวอะไรนี่เราเจอตัวนี้นะ อ้าว อุ้ย what the fuck อยู่ที่ไหนเนี่ย bookstore ไปเดินไปเลยครับ bookstore เขาใช้ฉากซ้ำ เยอะอยู่นะไม่เป็นไรครับก็ให้อภัยอยู่ เฮ้ย <laughs> มันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย Find the key ให้หาประตูเหรออะไรอ่ะทำมันเหมือนห้องเขาวงกตเลย ทางซ้ายแล้วกัน เฮ้ยเขาวงกตจริง <laughs> เฮ้ยเขาวงกตจริง เฮ้ยมีคนด้วย อ่ะมีกุญแจด้วยกุญแจใช้ที่ไหนอ่ะ อุ้ยอย่านะเสียงมันใกล้หูมากเลย เฮ้ยทางตัน เสียงใกล้มากเลยไม่กล้าเดินแล้ว เสียงโคตรใกล้เลยไม่กล้าเดินแล้วว่ะชิบหายแล้วขาตาย มันทางตันอ่ะ เกมแนวนี้นะผมเราจำเป็นที่จะต้องเก็บ stamina ไว้วิ่งนะ ผมบอกแค่นี้แหละ บอกเลยว่าเกมผีเกมอื่นผมก็พอมีประสบการณ์อยู่บ้าง ไม่ใช่เกม Roblox อะ <laughs> ผมก็พอมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ช่ำชองนะผมก็กลัวผีเป็นเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยทางตันอีกแล้วเนี่ยไหนบอกว่าช่ำชองไง เฮ้ยทางนี้ทางเดิมปะวะ ขอร้องล่ะ ผมว่า โอเคทางเดิมทางเดิม เมื่อกี้เราไปทางซ้ายแล้วขออนุญาตไปทางขวาครับประเด็นคือแม่งอยู่ฝั่งขวาดี หูบอกมันอยู่ฝั่งซ้าย ในความ make sense ของเกมอ่ะกุญแจอยู่ฝั่งซ้ายแสดงประตูอยู่ฝั่งขวา <sighs> อันนี้ผมเดินมั่วไอ้เนี่ย เฮ้ย โอ้ผีผีผี นึกว่าอะไรขาวๆ แล้วประตูมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  <laughs> อย่านะ เฮ้ยชิบหายแล้วทางตันที่ไหนเนี่ย อ๋อกลับมาที่เดิม <laughs> กลับมาที่เดิมเอ้า อะไรวะ <laughs> โอ้กลับมาที่เดิมเดี๋ยวเราก็เห็นนะว่าผีตัวขาว โอเคเราไปทางนี้เมื่อกี้เราไปทางขวาแล้ว ใกล้มาก เฮ้ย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  ใช่ไหม ผมว่ามันต้องเป็น mechanic ของผีแน่ๆเลย ที่ว่าเราเก็บกุญแจแล้วจากด้านซ้ายแล้วมันก็เลยล่าจากฝั่งขวาเพราะฉะนั้นแล้วฝั่งขวาต้องมีประตูแน่นอน ผมว่าทางนั้นน่ะน่าสงสัยมาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอเหรอ ไม่รู้เจอหรือเปล่า เฮ้ยประตู ไปละลาก่อนบ๊ายบายวู้ <laughs> เจอด้วยบังเอิญ <laughs> เป็นไงอ่านเกมให้ขาดส่วนใหญ่เกมแนวนี้มันก็ประมาณนี้แหละฮะผมว่านะแต่ผมบอกเลยนะ jump scare นี่เอาเรื่องอยู่นะทำผมดุ้งหลายรอบอยู่นะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยถ้าที่เมื่อกี้ลองสังเกตนะตอนเราวิ่งหนีผีนะผมเหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดผีเจอเราเราจะวิ่งเร็วขึ้นปะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเจอกันอีกแล้ว หน่านี่ โอ้ยังหล่อหน้า ชินแล้วฮะชินแล้วชินแล้ว <laughs> เริ่มปรับตัวผมบอกเลยเกมเริ่มทำผมปรับตัวผมเริ่มเป็นมโหรากาแล้วตอนนี้ <laughs> อุ๊ย ทำไมมีสองทางขวาร้ายซ้ายดีทางไหนดีวะ โอ้โหไม่ชอบอย่างนี้เลย ไอ้บ้า โอ้โหไม่ชอบเลย <laughs> เฮ้ยเอาดี เอาขวาแล้วกันขวาร้ายซ้ายดีไปขวา โอ้โหไม่ชอบแบบนี้เลย วิ่งเลยแล้วกัน โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้โหเยอะด้วย เยอะด้วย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 วิ่งดีกว่าวิ่งเฮ้ยมันขยับด้วยเห็นแวบๆจากหางตาผมมันบอกว่ามันขยับ ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่ชอบเลยไอเดลเนี่ยโอ้ยอย่านะ เฮ้ยอันนี้ต้องมีสักอันน่ะ โอ้โหยังเยอะ เยอะไปป่ะ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยชิดมุมเลยชิดมุมเลย เฮ้ยปกติผมไม่กลัวรูปปั้นนะเว้ยโอ้โห โคตรเยอะมันเยอะไปมันเยอะไปเฮ้ยมันหายใจข้างหูอ่ะโคตรหลอนเลยเว้ย โอ้ รอด รอดรอดแล้ว เอากดไงอะ โอเค อุ้ยตกใจเอาอีกเหรอ รีบวิ่งดีกว่า <laughs> โอ้โอ้ <laughs> นั่นบนนั้นมันอะไรน่ะ เลยไม่เสพมากนะรูปปั้นเนี่ย หู <laughs> หู หูเลย โอเคฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะว่ามีอะไร ไม่มีนะ โอเค <sighs> โอเค ไม่มีนะ ทำไมเพลงมันเหมือนมันจะมีตัวอะไรมาเลยอ่ะ ไม่มีอะไรนะ โอเค เพลงมันเซอร์ราวจัง อุ๊ย ลงล่างเหรอ โอเค อุ๊ย ประตู เอาวะ ประตู อ๋อ เข้าได้เลย โอเค อุ๊ย โผล่มาจากไหนเนี่ย <laughs> แต่ละที่ <laughs> พระเจ้า <laughs> โอ้กอดเลยทีเดียว มาดูสิ เฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ย ผีแมงมุมซะด้วย skip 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 แต่ก็อยากรู้เนื้อเรื่องเหรอฮะ แต่ว่า ผมภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง เฮ้ย เพลงชิลจังขึ้นลิฟต์ โอ้โห แต่พอเห็นนี้ไม่ชิลแล้วว่ะ <laughs> ไม่ชิลแล้วว่ะ โอเค ค่อยๆเดินครับ เราจะไม่รีบนะ เพราะถ้าเรารีบเนี่ย เราจะไม่มี stamina ไว้วิ่งหนี แบบนี้ไง แบบนี้ไง <laughs> แบบนี้ไง ผมเพิ่งพูดไม่ได้ขาดคำเลย อ๋อ มันจะเลี้ยวซ้ายนะ งั้นเราต้องรีบวิ่งไปทางขวา โอเค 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 อุ๊ย ลิฟต์ อุ้ย โอ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว เขากดอีกแล้ว โอ้ มา ไหนดูซิ เขาวงกต โอเค ผมขออนุญาตจำแมปไว้ในหัวก่อนนะ
Later.
แล้วเข้าเส้นชัย พูดงี้ไปผมก็จำไม่ได้แล้วฮะ ต้องเดินก่อน <laughs> พูดงี้ไปผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก แต่ผมพอนึกได้อยู่นะ แย่ละ แล้วผมเล่นเกมแนวนี้ผมแม่งหลงทางบ่อยซะด้วย แบบนี้แย่นะเนี่ย หมายถึงผมมาแย่นะเนี่ย เริ่มต้นมาเลี้ยวขวาครับ เราจะค่อยๆเดินนะ ตามคอนเซปต์เรา ถึงจะวิ่งดีวะ แล้วก็ตรง เอ๊ะ ใช่เหรอ ทำไมไม่ เหมือนไม่ใช่ที่เราวางไว้เลยวะ ใช่เหรอ เฮ้ย ทางแยก ทางแยกไม่ใช่ เลี้ยวซ้าย โอ้โห jump scare ได้น่าเกลียดมาก <laughs> อ้าวชิบหายแล้วผมไม่ได้เดินตามแมปแล้วเนี่ยเฮ้ยผมหลงทางว่ะ เขียวๆ ตรงไปดิ เหรอใช่เหรอ เดินมั่วแล้วนะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วเดินหลง เฮ้ยเดินไปวงกลมเลย <laughs> เฮ้ยเดินไปวงกลมเลย เอาแล้วหลงทาง ทางนี้แล้วกันเห็นไฟมันกระพริบเผื่อมันบอกใบ้ เฮ้ย อุ้ย อะไรอะ อะไรอะหนีอะไรอะ ข้างหลังเราแน่เลยไม่หันหลังแล้วกัน กลัว ไฟกระพริบ เฮ้ยที่ผมหลงทางจริงจังนะเนี่ยผมแม่งเดินมั่วแล้วตอนเนี้ย รู้แล้วหนีอะไรไอ้ แมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลามาไข่บุ้มคน แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลามากระพุ้งกด แล้วไม่มีเสียงด้วยนะ แบบเสียงธงเสียงเท้าเสียงอะไรเสียงคำพงคำเพลงก็ไม่มี อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า <laughs> เดินมั่ว <laughs> จำทางไม่ได้เอ้า <laughs> เอ้าอะไรวะ <laughs> ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้ย End the chapter 1 <laughs> เดินมั่วเดินมั่วจัดเลยเมื่อกี้ อุ้ย อะไรโอ้โหแค่นี้ก็เอา จะไปต่อหรือพอแค่นี้ โอ้โหขอพอแค่นี้ก่อนเลยว่ะผมไม่ไหวแล้วผมตัวร้อนแล้วว่ะผมไม่ไหวแล้วว่ะผมตัวร้อนแล้ว <laughs> เหงื่อผมแตก <laughs> น่ากลัวโอ้โหใช้ได้นะเนี่ยเกมที่แบบขอมาเนี่ยโอ้โหเกินไปโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม The Mimic นะครับผมก็ยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าอยากดู chapter 2แต่ก็นะไม่รู้ว่าจะมาเล่นให้ดูหรือเปล่านะแต่แบบถ้าเกิดคนชอบเยอะจริงๆเดี๋ยวจะมาเล่นนะครับผม <laughs> คือตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมเริ่มตัวร้อนๆละนะเริ่มกลัวจริงๆละ ก่อนสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย